สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปสามเนาะคลิปสามนี่ต้องขายของแล้วนะคะ เพราะว่าคุยมาเยอะแล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณสุคุยเรื่องอะไรคะเมื่อวานนี้คุณสุคุยเรื่องที่ว่าโลกนี้วุ่นวายใช่ไหมสิ่งที่วุ่นวายในโลกนี้มีแค่สองเรื่องใช่ไหมคุณสุพูดบอกว่าสิ่งที่ทำให้โลกนี้วุ่นวายนะวุ่นวายกันนะมีแค่สองเรื่องก็คือหลงรักกับหลงเกลียดใช่ไหมคะก็มีแค่สองเรื่องนี้เองใช่ไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะนะแต่ถ้าเราคิดว่า เราเราไม่อยากวุ่นวายก็อย่าไปหลงตรงนี้เลยนะคะกิเลสก็คือความหลงนะคะโอเค ถ้างั้นเราก็มา คุยกันเรื่องตัว ตัวม่านทิพย์นะคะตัวม่านทิพย์เนาะ ตัวม่านทิพย์นะคะก็คือ ผ้าถุงตัวนี้คุณสุ คุณสุเอาของคุณสุมาให้ชมดีไหมคุณสุตัดไปอ่ะคือมันจะเป็นผ้าเดียวกันที่ที่กับคุณสุใส่นะคะม่านทิพย์เดี๋ยวคุณสุเอาของคุณสุมาให้ชมนะคะว่าคุณสุตัดสีอะไรไปนะคะ เดินไปเดินมาไม่เคยเรียบร้อยนะคะไม่เป็นไรเนาะ เราทำแบบบ้านๆนี่แหละนะ เราทำเหมือนกับอยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะอันนี้คือตัวม่านทิพย์นะคะ ไอ้ที่คุณสุดตัดไปนะคะม่านทิพย์ม่านทิพย์ตัวนี้ก็คือตัวน้ำตาลทองนะคะน้ำตาลทองครีมแล้วก็มีชมพูอยู่กลางอันนี้คือม่านทิพย์นะคะคุณสุก็จะ นานๆใส่ทีนะคะเพราะว่า มันเยอะแล้วคุณสุค้นไม่เจอ <laughs> คือสาเหตุคือค้นไม่เจอก็คือสาเหตุไม่ได้มีอะไรนะคะ นะคะ สุดใส่ไปครั้งแล้วคือผ้าถุงนะคะควรใส่สองครั้งหรือสามครั้งค่อยซักนะคะจะซักมันบ่อยมากนะคะคือก็ใส่แล้วก็ถอดแล้วเราก็แขวนผึ่งผึ่งลมไว้นะคะแล้วเราก็ใส่อีกได้นะคะก็ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดได้นะคะ โอเคอันนี้คือม่านทิพย์นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าเดียวกันกับม่านทิพย์นะคะเป็นตัวเดียวกันแต่คนละลายแค่นั้นเองนะคะโอเคเราก็มาดูว่าม่านทิพย์เขามีกี่สีนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเก็บเก็บ เก็บอันนี้ไว้ก่อน เก็บไว้แต่ไม่ค่อยได้ผูกอะไรหรอกแต่เห็นมันเป็นฟางที่ที่โอเคนะคะฟางที่โอเคคุณสุก็เก็บไว้นะคะโอเค ม่านทิพย์คุณสุมาสีม่วงนะคะสีแรกก็คือสีม่วงนะคะคุณสุมาสีสีละสามนะคะสีละสามเนาะมาสามสีนะคะ อันนี้คือสีม่วงนะคะโอ้เข้ากับวันเลยเนาะวันนี้เข้ากับวันวันสีม่วงนะคะม่านทิพย์นี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายที่นิ่มๆนะคะ นิ่มๆนะคะเวลาอัดผ้ากาวเขาออกมาจะพอดีนะคะเราจะทำตรงไหนหัวตรงไหนหางตรงนี้หัวแล้วกันนะคะตรงนี้หางแล้วกันนะคะ โอเคตัดออกมาสวยแน่นอนนะคะ พอดีคุณสุไม่มีส้นไม่มีรองเท้าส้นหมาหมาคาบไปแล้ว หมาคาบไปแล้ว หมาคาบไปแล้วเลยไม่มีรองเท้าส้นสูง คาบไปข้างเดียวอีกข้างหนึ่งหาไม่เจอนะคะหาไงก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค ไม่รู้มันคาบไปบ้านหลังไหนนะคะ ตัวบ้านที่ก็จะสวยไหมคะนะคะ นะคะคุณสุขายอยู่ช่วงหนึ่งเยอะนะฮะตอนนี้คุณสุเลิกขาย <laughs> ขายเยอะๆแล้วก็เบื่อคนขายเบื่อนะคะก็เลิกขายนะคะก็มาขายใหม่นะคะม่านที่คุณสุขายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครใครอยากรับอยากได้ก็ทักมานะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะโอเคนะคะ คือม่านทิพย์นะคะ โอเค ไปผืนที่หนึ่งนะคะ สีม่วงนะคะคุณสุเอามาแค่สามผืนนะคะสีม่วงมีสามผืนนะคะ สีละสามผืนนะคะ สีม่วงสวยนะคะแต่นี่คือสีสีน้ำตาลทองนะคะตัวนี้สวยมากนะคะ สีน้ำตาลทองเนาะ น้ำตาลทองนะคะ โอเค สุไม่รู้ว่าจะเอาด้านไหนลงนะแต่คุณสุคิดว่าคุณสุเอาด้านนี้ลง น้ำตาลทองนะคะน้ำตาลเหลืองมัสตาร์ดนะคะ น้ำตาลเหลืองมัสตาร์ด ขย่งขย่งเอานะคะขายแบบขย่ง น้ำตาลเหลืองมัสตาร์ดนะคะนั่นนะคะม่านทิพย์นะคะคุณสุมาสามสีแค่นั้นเองนะคะคุณสุซื้อมาแค่สามสีเพราะว่ามันเป็นสีที่สวยที่สุดที่สุคิดว่าสวยที่สุดแล้วนะคะโอเคนะคะตัวนี้ก็คือน้ำตาลทองนะคะ ถ้าถ้าใครจะรับน้ำตาลทองก็บอกนะคะคือรับได้แค่สามคนเนาะของสุมีแค่สามผืนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะนะคะ ถ้าตัดแบบป้ายที่มีกระดุมสามร้อยนะคะแล้วก็ตัดแบบคุณสุก็คือสามร้อยห้าสิบนะคะและตีเกตถ้าจะตีลงมาสิบห้านิ้วก็สิบห้าเซนก็บอกคุณสุสิบห้าเซนนะคะเพราะว่าของคุณสุคือสิบ สิบ สิบเซนนะคะเพราะคุณสุ ใส่ทำงานนะคะคุณสุใส่ทำงานคุณสุก็เลยใส่ให้มันฟางขึ้นมาหน่อยนะคะโอเคอันนี้คือน้ำตาลทองคุณสุก็มีสามผืนนะคะได้สามคนนะคะได้สามท่านนะคะตอนนี้ก็มาชมพูหวานๆนะคะ ตัดออกมาสวยนะคะเพราะว่า เขาบางพอดีแล้วก็เวลาอัดผ้ากาวเขาจะพอดีเลยนะคะ คุณสุก็จะให้ช่างถ้าผ้าถุงไหนไหนถ้าเกิดผ้าถุงไหนบางนะคะคุณสุจะให้ช่างอัดผ้ากาวแบบหนานะคะถ้าผ้าถุงไหนหนาคุณสุจะให้ช่างอัดผ้ากาวแบบบางนะคะแล้วเวลาออกมาเขาจะพอดีเลยนะคะก็จะพอดีเนาะ เนาะ เห็นไหมคะ หวานเชียว <laughs> บอกเลยว่าหวานหวานนะคะ โอเคนะคะ เขาจะมีสีน้ำตาลสีโน้ตนะคะจะมีสีมอมอนะคะมอมอตัดเขาเพื่อว่า drop สีชมพูลงมานะคะถ้างั้นเขาก็จะนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครอยากได้ก็ทักมานะคะคุณสุก็มีสามผืนนะคะสามผืนนะคะ โอเคนะคะคนละผืนแล้วกันนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเอาไปตัดรับรองสวยแน่นอนนะคะนะแต่ตัดให้มันทันสงกรานต์คงไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> โอเค เรียกม่านทิพย์นะคะ คุณสุขายอยู่พักหนึ่งอะขายเยอะตอนนี้คุณสุเลยว่าขายเยอะแล้วเลิกขาย <laughs> ตอนนี้ขายพอมาขายไทยลือก็เบื่อละตอนนี้ก็เลยกลับมาขายเหมือนเดิมนะคะ อันอันตัวนี้ก็เป็นม่านทิพย์แต่ก็เป็นลายเก่านะคะนะ แต่พูดถึงว่าสีที่เส้นๆแบบนี้แต่เขาก็จะมีลายของเขาข้างในนะ ไปงานแต่งงานอะไรได้สบายเลยนะไม่ว่าร้อยแปดสิบนะ ดูเหมือนเหมือนถูกนะคะแต่ที่จริงเขาโอเคนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็มาตัวแพรวานะคะลายเสือลายแพรวานะคะถ้าใครอยากตัดโดยที่ไม่อยากได้แบบอัดผ้ากาวนะคะคือเอาคือเอาผ้าถุงเป็นผืนแบบนี้ไปตัดนะคะเนาะ เอาผ้าถุงแบบนี้ไปตัดนะคะ อันนี้คือลายอันนี้คือสีมัสตาร์ดนะคะเป็นสีมัสตาร์ดนะคะ เขาเรียกสีมัสตาร์ดนะคะ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ แต่ไปตัดเอานะคะ นี่อันนี้คือผ้าเป็นผืนนะคะคุณสุรับตัดนะคะแบบป้ายสามร้อยแล้วก็ แบบ ตัดสำเร็จนะคะ แบบสำเร็จก็คือมีซิปเหมือนกันสุดนะคะอาจจะตีกิจเยอะลงมาแค่ไหนก็บอกได้นะคะ อันนี้คือ เมื่อกี้เป็นสี สีน้ำตาลนะคะน้ำตาลมัสตาร์ดนะคะแต่นี่คือสีอิฐนะคะส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ อันนี้คือส้มอิฐนะคะ โอเค นี่ค่ะสีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐ ผืนที่สองลาย ลายแพรวาในผืนที่สองก็คือสีส้มอิฐนะคะ โอเคเดี๋ยวนะคะคุณสุขออนุญาตตัดที่ได้ นะคะสีนี้สวยเนาะสีส้มอิฐนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอาค่ากับอ่า เอาค่าค่ากันกับไอ้ ม่านทิพย์ได้นะคะถ้าใครซื้อคุณสุสี่ผืนคุณสุส่งฟรีนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสี่ผืนคุณสุจะส่งฟรีนะคะ เนาะ โอเคอันนี้คือสีส้มอิฐนะคะผืนที่สองนะคะอันนี้คือผืนแรกก็คือ คือเหลืองมัสตาร์ดนะคะสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะแล้วก็เหลืองส้มนะคะ มีสีละสองผืนนะคะไม่ได้เยอะนะคะเอาคนละผืนเอาคนละผืนนะสองท่านนะคะ เอาไปตัดนะคะตัดใส่สวยๆนะคะ รับรองตัดออกมาพอดีเดี้ยเลยค่ะ แต่นี่คือ เขียวนะคะ อันนี้คือเขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวนะคะเขียวมะนาวเนาะ รู้สึกจะมีสีละสองผืนนะคะ เขียวมะนาวรู้สึกจะคัดสีมาเองนะคะคัดสีซื้อมาเองนะคะว่าจะซื้อสีอะไรนะคะนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะถ้าสี่ผืนสุก็จะส่งฟรีนะคะ เขียวมะนาวนะคะ แล้วก็ สีชมพูค่ะนะคะ ชมพูตัวนี้ งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สุขอดูแป๊บหนึ่งนะคะอันไหนไม่ดีสุก็จะส่งคืน <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าไม่ดีไม่รู้จะเราจะขายทำไมนะคะ อ๋อก็โอเคอยู่ แต่มันดิ้นเขาไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้คือชมพูนะคะ ออกชมพูอ่า พิงพิงนะคะ นะฮะ นะคะ ก็โอเคโอเคนึกว่าไม่สวย โอเคอยู่นะคะสวยอยู่นะคะเป็นชมพูปูนนะคะเป็นชมพูมันสีปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ชมพูจ๋านะคะเป็นชมพูปูนปูนนะคะ นะ ร้อย ร้อยแปดสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบบาทเนาะถ้าใครรับก็ซื้อค่ากันไปนะคะ มีสีละสองผืนแล้วก็ สีดำนะคะ แพรวาสีดำนะคะถ้าใครจะไปตัดเองก็ แพรวาสีดำนะคะ ที่ไม่ต้องอัดกาวเอาไปตัดนะคะ สีดำนะคะโอเค อันนี้ก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณสุก็ตัดวิดีโอ <laughs> คุยซะเพลินเลย